มาถึงแล้วนะครับเข้าสู่สถานการณ์ได้เลยนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับศิลปินลูกหลานที่ห้าหมอลำใจเกินร้อยครับนำโดยหัวหน้าบอยศิริชัยน้องแอนอรดีครับเดินทางมาหอดหลังเวทีเป็นทีเส้นทางเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกไปภาพพี่น้องมวลภาพพี่น้องก่อนหน้าห้างหน้าเวทีกับเอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องความฝันของขอนแก่นทำขึ้นมือนี้ครับ ก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับ
ลมลมลม พี่เนสวัสดีค่ะ
เราก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติเนาะนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือต้องขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการจัดงานคณะผู้นำนะครับขึ้นกล่าวเปิดงานกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนของวันนี้นะครับหลังจากท่านประธานกล่าวเปิดงานครับเป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับที่บ้านพี่น้องหน้าห้างหน้าเวทีได้มวนได้คืนกันนะครับ
สภาพ อยู่ห่างเพียงไร ถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกู เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
ขอบคุณคณะกรรมการจัดงานคณะผู้นำทุกท่านเลยนะครับ ตอนรับ
อู้
ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยตั้งแต่เดินทางมาหอดวินาทีแรกนะครับพี่น้องการติดตั้งเวทีก็เป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากสถานที่ตรงนี้นะครับน้ำท่วมนะครับหอดเที่ยง
อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ
งานเรื่องที่เล็กพี่น้องนะครับที่เห็นเวทีนะครับเมื่อเดือนก่อนนะครับทำให้สถานที่ตรงนี้นะครับบางพื้นที่เนี่ยยังลงอยู่พี่น้องครับรถแล่นออกมาบ่ได้นะครับมือเวทีจะ
รู้ไว้เถอะเธอ ว่าฉันพร้อมทุกกรณี น้ำตาริน รินพร้อมกันทุกเมื่อ
ปิดลงอยู่ขั้นหนึ่งสองขั้นนะครับ
กัดก้อนเกลือ
พอที่แม่คณะกรรมการเล่านะครับหารถเข็นมาเด็กกันขึ้นนะครับ
อดพร้อม ก็ยอ มพลี
ทำให้การติดตั้งเวทีล่าช้าแต่ว่าตอนนี้นะครับทุกระบบหมอลำใจเกินร้อยนะครับพร้อมแล้วนะครับของที่จะหมอบความสุขพี่น้องแล้วระบบเวทีแสงสีเสียงนะครับทุกระบบทุกศิลปินพร้อมแล้วนะครับที่จะออกไปหมอบความสุขพี่น้องตอนนี้2
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อ
ทุ่มกับอีก35 นาทีส่วนนาทีจะถึงเวลานะครับหลังที่ท่านหมอลำใจเกินร้อยมอบความสุขพี่น้อง
ศูนย์แห้งฝันแบบฝันแบบศูนย์แห้ง ศูนย์ทั้งไห้
ที่เดินทางมาหอดมาถึงกับเข้าสู่สถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องประชาสัมพันธ์ซอยคณะผู้นำเล่าซอยคณะผู้จัดเข้าพี่น้องขับไปอยู่เวทีนะครับประชาสัมพันธ์เอิ้นพี่น้องรัตนบุรีพี่น้องสุรินทร์ออกมาหัวหน้าสื่อหน้าเวทีสำหรับคำขึ้นมือนี้นะครับขอบคุณทุกความมาทุกแห่งใจพี่น้องจากหลายสถานที่เมื่อนี้เดินทางไปแห่งใดก็ผลงานการแสดงนะครับงานหลายเวทีพร้อมกับของฝากของตอดขอท้ายลูกนะครับแสดงความเป็นกันเองเนาะสร้างสัมพันธไมตรีก็เป็นหลังที่ท่านหมอลำใจเกินร้อยมือนี้เกือบ 300 ชีวิตมาขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องรัตนบุรีพี่น้องรัตน
ขอบคุณพี่พัฒนาค่ะ ทั้งศูนย์ทั้งไห้ หนาวแล้วค่ะ แม่จ้อน้องโชคขอบคุณ 75 ดวงนะคะ นาเศร้าคือดังสับสนแค่สายตาคน ที่มนมองมองเย้ยโอ้อกเอ๋ยชี้ช้ำดังพลอย โอ้อกเอ๋ยชี้ช้ำดังพลอย อย่างน้อยยังมีน้องอีกคน จนทั้งแบ่งแรงใจหิว ขอเพียงได้รับรู้ว่าหญิงนี้บ่ถอย
พี่น้องสุรินทร์ คณะกรรมการการจัดงาน ครับเดินทางขึ้นเวทีเป็นทีเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้สองตัวเป็นคณะกรรมการบนเวทีตอนนี้เลยนะครับพี่น้องหน้าหน้าเวทีปรบมือต้อนรับคณะผู้นำเราแน่พี่น้องครับ
หญิงหนีบ่หนี จนคำพี่เขียนไว้ของ ยังเส้นส้มเซสิเดมาดึงอา ให้ดาวปลอบใจคนศูนย์ขอบคุณพี่รัชดาศูนย์แห้งศูนย์แบบ ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ พี่ทำอะไรอยู่บอกว่าทั้งตีทั้งตบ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  บอกมาบอกมา ทีนี้ พอ บ่ปากเด้บ่ปาก แล้วจะมาเรียกร้องอะไร เอาแล้วทำไมต้องมาทำอย่างนี้อ่ะ เออ วันนี้เลยว่าอัน เป็นยังไงมันคืออย่างตอบดูสินะ เราก็เลยว่าอัน เธอสู้เขาไม่ได้หรอกรู้ไว้แค่นี้อะไรประมาณนี้ป๊าดฉันแบบ ฝัน ว่าพี่บอยไปกิน <laughs> แอบ ไม่ใช่ว่าแอบไปกินข้าวนะไปด้วยกัน แล้ว